Genshin patch ห้าจุดสี่ กับตัวละครใหม่สาวน้อยโยไคกินฝัน และ patch ที่กลับไปที่อินาซึมะไปเจอเพื่อนๆ เทศกาล และที่สำคัญโรงอาบน้ำที่มีดราม่า เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กัน ก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ทั้ง TikTok และก็ YouTube เลย เอาแหละ มาแลกเปลี่ยนความเห็นกัน เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วมั้งว่ามีดราม่าเรื่องการ service ว่าทำไม เอ็ม ซี ผู้ชายเรามานั่งหัวโดตรงนี้ แต่มันไม่เอา เอ็ม ซี ผู้หญิง มันแปลกนะ ถ้าเป็นบ่อรวมแล้วทำไมไม่มีอายาโตะกับเฮโซมาด้วยล่ะ อ่า ฉันจะมองหลายๆมุมนะ อย่างแรกเลย เอาที่คิดวิเคราะห์แยกแยะก่อน ฉันคิดว่าเหตุการณ์ที่เราเล่นการ์ดกับแช่ออนเซ็นอาจจะคนละอีเวนต์กันก็ได้ คุณอย่าลืมสิว่า Genshin มันชอบตัดเอาอ่า quest ประจำตัวกับ quest กิจกรรมมันมาแอบยำรวมกันยำรวมมิตรเลยแหละ อืม มันอาจจะเป็นภาพระหว่างกิจกรรมอีเวนต์กับ quest ประจำตัวมิสกิก็ได้ แต่ถึงให้มันเป็นอ่ากิจกรรมเดียวกันอาจคิดเสียว่าอันนี้อยู่ในอีเวนต์เดียวกันเลย ฉันว่าการที่ เอ็ม ซี ไปนั่งตรงนั้น มันก็ไม่ได้แปลกเพราะฉันไม่คิดว่าจะมีผู้ชายคนไหนกล้านั่งกับโชกุนน่ะ มันไม่มีใครสนิทกับนางอ่ะนอกจากเราแล้วไหม ถ้าสมมุติว่าตัดโชกุนออกไปอ่ะ ฉันมั่นใจอย่างหนึ่งว่าอีโต้มาแน่นอน น่าจะโดนยาเอะหลอก ถ้ามองตามที่เนื้อเรื่องอย่างเดียว เราอ่ะสมเหตุสมผลแล้วที่จะไปนั่งตรงนั้น เพราะเราสนิทกับพวกนางหมดเลย มิสกิเดี๋ยวก็สนิท แต่ที่คนน่าจะบ่นกันเพราะว่ามันรู้สึกไม่เหมาะสมทำไมเอา เอ็ม ซี ชายมาโปรโมท และ เอ็ม ซี หญิงล่ะ นี่คุณยังไม่ชินอีกเหรอ การโปรโมท เอ็ม ซี เกมนี้มันห่วย มันไม่เหมือนลางดาว ถึงฉันไม่ได้เล่นลางดาวนะ แต่ฉันก็แอบติดตามอยู่ว่ามันเป็นยังไง การโปรโมทของเขาค่อนข้างดีเนาะ ส่วน Genshin เราก็เห็นตามสภาพ สรุปดราม่าเรื่องนี้ตามความคิดเห็นฉันนะ อย่างแรก มันอาจจะคนละอีเวนต์กัน อาจจะเป็น quest มิสกิกับอีเวนต์กิจกรรมรวมกันก็ได้ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นอีเวนต์เดียวกัน การที่ เอ็ม ซี ไปนั่งตรงนั้น มันก็ไม่แปลก เพราะฉันนึกภาพผู้ชายคนอื่นไม่ออก ที่จะมาแช่กับโชกุน มีอายาโตะเฮโซกับโทมะมาสิแปลก ถ้าอิโต้ก็เพราะว่าไปอย่างเพราะมันน่าจะโดนหลอก อย่างที่สองเลยการโปรโมท เอ็ม ซี เกมนี้มันห่วย มันโปรโมทแต่ เอ็ม ซี ชาย คนเป็น เอ็ม ซี หญิงมันก็น้อยใจ ก็เลยมีการดราม่าออกมาซึ่งเข้าใจเราก็อยากเห็นลูกสาวเราในซีนบ้างแต่ อย่างว่าโปรโมทมันห่วย ด่าไปก็เท่านั้น ถ้าไม่ใช่พี่จีนด่าคุณก็อย่าหวังได้ปรับ อืม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของฉันต่อดราม่าโรงอาบน้ำอะนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะ แต่คอมเมนต์สุภาพหน่อย เดี๋ยว TikTok YouTube แบนขึ้นมาช่วยไม่ได้นะจ๊ะ ตอนนี้ฉัน happy กับ patch ห้าจุดสี่ มากๆเลย พี่ชอบสาวๆแช่น้ำใช่ไหมครับ อ่า ก็ส่วนหนึ่งแต่คือกูได้พักโลสักที หลังจากกดจนตูดแห้งมาเนี่ย ในที่สุด patch นี้ฉันจะได้พัก เอาล่ะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คอมเมนต์สุภาพด้วยนะคะ